สำหรับวิธีการใช้งานตัวเครื่อง CMI681 นะคะสำหรับเมนูที่เจ้าที่จะแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเมนู Reg Info นะคะ ก็คือจะเป็นเมนูย่อยของการค้นหานะคะ ตรงนี้จะเป็น Reg Info นี้จะเป็นรายละเอียดในส่วนของว่าตัวเครื่องบันทึกเวลาตรงนี้เนี่ยมีจำนวนผู้ใช้เท่าไหร่จำนวนผู้ดูแลเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราจะมาเข้าเมนูเลยแล้วกันนะคะ เบื้องต้นนะคะลูกค้ากดปุ่มเมนู1ครั้งนะคะ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อการค้นหาหรือหัวข้อที่6นะคะ เรากดเลข6เลยก็ได้นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ แล้วก็เลือกไปที่เลข2ก็คือ Reg Info นะคะ ตรงนี้ Reg Info จะเป็นรายละเอียดว่าเครื่องบันทึกเวลาเครื่องนี้นะคะ จะมีจำนวนผู้ใช้ทั้งหมด10คนนะคะจำนวนผู้ดูแลนี่คือยังไม่ได้ตั้งก็คือจะเป็น0จำนวนลายนิ้วมือมี9นิ้ว รหัสมี1นะคะจำนวนบัตรก็คือไม่มีนะคะจำนวนการบันทึกหรือว่าการสแกนเนี่ยมีทั้งหมด68 ครั้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ตัวเครื่องบันทึกเวลานะคะ ว่ามีข้อมูลในส่วนของตัวเครื่องบันทึกเวลาไปเท่าไหร่บ้างนะคะ